สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทั้งหลายครับวันนี้ก็ กลับมาประจำการเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้กับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกด subscribe ฝากแชร์เยอะเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ก็ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์ครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เดียวกันครับวันนี้ก็ มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยครับวันนี้ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ ให้ไวนิดนึงนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันกัน วันนี้มาเริ่มกันกับสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ นี่มาแล้วครับ สายผงครับ ห่างหายกัน มันๆอย่างนี้ ห่างหายไป สักพักอยู่แต่ก็พยายามหาเรื่อยๆนะ เนื้อแบบ สุดยอดอย่างเงี้ยนี่ครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ มวลสารจัดจ้าน ครบกระบวนท่านี่ นี่ครับ มีเม็ดขาวเม็ด แดงเม็ดดำ ก้อนอะไรที่ว่าเขาว่ามี ก็ ก็มีนะครับในองค์เนี้ย นี่ครับเม็ดดำ ดูเนื้อหานะครับ เนี่ยพระใช้หน่อย เนื้อฉ่ำ เนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นฉ่ำแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นไตอะ เนี่ยตรงเนี้ย พระ พระสมเด็จนะส่วนมาก จากที่ผมดูคอยสังเกตดูนะส่วนมากพระท่านจะ มีการลงรักนะองค์นี้แต่ผมไม่แน่นะเพราะว่ามีการเหมือนจะเซาะเหมือนจะเซาะลักลอกลอกลอกลักออกนะครับนี่ ลิ้นลิ้นพันกันละ นี่ครับนี่ พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ผมดูแล้วน่าจะ มีการลอกลักกันหรือเปล่านะ เนี่ยดูนะพี่นะ นี่ นี่ พิมพ์ใหญ่ นี่นี่รอยขูดนี่นี่นี่เห็นไหม นี่เม็ดกรวดเม็ดเทาเม็ด เขี้ยวมังกรเขี้ยวมังกรเขี้ยวหนุมาน อะไร ต่ออะไรที่เขากล่าวอ้างก็ ก็พอจะมีนะในองค์นี้เนี่ยเนื้ออุ้มเขี้ยวอะไรเม็ดกรวดขุ่นๆเนี่ย นี่ครับ ก็มีนะเนี่ยเม็ดแดง ออกส้มๆก็มีนี่ นี่เม็ดแดงเม็ดดำ นี่ครับ อย่างไหนที่เขาว่าเขาว่ามีในองค์สมเด็จองค์นี้ก็ก็พอมีก็พอเห็นนะครับ ก็เห็นนะไม่ว่าพอเห็นหรอกก็เห็นเลยแหละนี่ครับ ออกแดงส้มๆนี่ก้อน กรวดก้อนทราย ที่ว่าสมเด็จท่านนำมาปลุกเสกมีส่วนผสม นี่ครับ นี่ครับเม็ดเทาเม็ดแดง เดี๋ยวเดี๋ยวผมหา กล้อง ซูมให้เพื่อนๆดูหน่อยพี่ๆดูหน่อยแล้วกัน จะได้ เรียกน้ำย่อย นะ แบบนึงนะครับ น้ำย่อยแป๊บนึง เดี๋ยวให้เรียกน้ำย่อยสักนึง นี่ มา นี่ครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับสายผงต้องลงกล้องอย่างว่าแล้วครับนี่ นี่ครับเม็ดดำ นี่ครับ ชมกันชัดๆครับนี่ ไม่ต้องพูดแบบไม่ได้เห็นภาพนี่แหละพูดด้วยเห็นภาพด้วยครับ ชัดเจนเลยนี่ ด้านข้างครับนี่ เม็ดเทาเม็ดน้ำตาลอะไรมีหมดครับอย่างที่เขากล่าวอ้างอย่างไหนมีก็องค์นี้ก็ พอเห็นอยู่นะ แทบจะครบทุกอย่างนะ นี่ครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านข้างครับนี่เม็ดใสๆก็มี น้ำตาลออกส้มอะไรก็มี นี่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้ เดี๋ยวจะส่องเนื้อดูด้านหลังนะครับนี่ นี่ครับพระอยู่ในตลับซ้ายนะ เนี่ยอกตรงเนี้ยเนื้อขึ้นฉ่ำขึ้นไตเลย ตอนนี้อาจจะโดนเหงื่อโดนสัมผัสเยอะหน่อย เนี่ยดูครับเม็ดเทาเม็ดอะไรตรงเนี้ยนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้เลยครับนี่ นี่โอเคนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับโอเคผ่านไป มาถึงองค์ต่อไปครับ หลวงพ่อปานครับนี่ หลวงพ่อปานดินท่านจะเป็นดินกลองนะครับนี่ ด้านหลังมีรอยกดนิ้วมือนะครับนี่ ดูครับ ดูครับนี่รอยกดนิ้วมือดินกลองครับเนื้อละเอียดนวลครับเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าทรง ทรงหนุมานนะครับหนุมาน จะเป็นก็มีไม่รู้กี่มีหนุมานนะหนุมานใหญ่หนุมานเล็กอะไรหรือเปล่าหนุมานทรงเครื่องหนุมานเปลือยอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละครับแต่ก็ไม่รู้กี่มีกี่พิมพ์แยกย่อยนะ นี่ครับเนื้อ ดูนะครับเนี่ยอุดผงผงเดิมเต็มครับนี่ ผงล้นๆนี่ครับดูดูดูดินครับดินท่านจะเป็นดินกรองนะครับนี่ ดินกรองเสมอ เสมอเลยนี่ ละเอียดทรายละเอียดกรองละเอียดนี่มีฝนตัดแต่งเป็นเหลี่ยมเป็นคมดูครับ นี่ครับดูครับ เนี่ยครับดินครับดินกรองครับ นี่ครับ หนุมาน หลวงพ่อปานครับ วัดบางนมโค นี่ครับ สวยงามมากครับตรงนี้เนื้อนี่โอ้โห ด้านหลังมีรอยกด พิมพ์ครับรอยปาดรอยกดมีตาม ตำราเขาว่า อันไหนที่ควรพอจะมีก็มีให้เห็นอยู่นะ นี่รอยกดมือ กดแล้วปาดนี่ก็ดูเห็นรอยเสี้ยนนิดนึงรอยปาดอยู่นี่รอยนิ้วมือชัดเจนครับ นี่ครับ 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 หนุมาน เฮ้ย หนุมานแล้วเนาะหนุมานชันสมร นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ ดูพิมพ์ทรงอีกทีหนึ่งนี่ ผิวยัดลอยนิดนึงแต่ว่ายังมีคมชัดนะตามเส้นยันเนี่ย คมชัดเลยนะพี่นะ นี่ครับ อาจจะลอยนิดนึง นี่ครับ อาจจะลอยใช้มา แต่โอ้โหดูครับ ดิดกลองครับสวยงามครับตรงเนี้ย สวยงามครับสวยงามสวยงาม beautiful นี่ โอ้โห ผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็นกะลาแกะครับ ลาหู เป็นลาหูกะลาแกะครับ ศิษย์สายหลวงพ่อน้อยครับเนี่ย สำหรับ ตัวนี้ผมดูเป็นอาจจะเป็นลูกศิษย์นะครับ ยุคยุคลาวอาจารย์ปิ่นอาจารย์แต่ผมดูเป็นอาจารย์จืดองค์นี้นะครับนี่ลาหู ลาหู ผมดูเป็นแค่อาจารย์จืดถ้าดูเอานะพี่วีนะผมดูธรรมชาติอย่างเดียวเลยผมดูดีเลยแหละองค์เนี้ย นี่ครับกะลาแห้ง นี่ครับ อาจารย์จืดนะครับเป็นศิษย์ ยุคเดียวศิษย์รุ่นเดียวก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับอาจารย์ปิ่นนะผิดถูกขออภัยนะครับพี่สายตรงนะ ความรู้น้อย ก็ขออนุญาตกล่าวอ้าง กล่าวเป็น แบบอะไรน่าจะเป็นนะผมผมดูน่าจะเป็นนะ ไม่กล้าจะ ไอชี้ชัด ผมดูแล้วน่าจะเป็นอาจารย์จืดนะ นี่นะครับ กะลา แห้งๆนี่ครับ ลาหูครับ นี่ครับ อาจารย์จืดนะครับผมดูแค่อาจารย์จืดเอาเอาแค่ราคาลูกศิษย์พอถ้าตีหลวงพ่อน้อยนี่ เดี๋ยวจะมันจะแรงไป นะแต่พี่ๆดูไปนะหลวงพ่อน้อยผมก็ไม่ว่านะว่าผมก็ไม่แม่นละ ไม่ไม่ค่อยเก่งเรียกว่าเล่นทุกสายขายทุกองค์อย่างผมอะขายหน้าลายนะ ดูตีเอาเบาๆก็ได้ซื้อขาย แต่ไม่แน่อาจจะเป็นหลวงพ่อน้อยหรือเปล่านะแต่ผมดูนะสายหลวงพ่อน้อยอยู่แล้วล่ะอย่างเงี้ย นะ ราคาแบ่งปันกันอ้าวชอบใจทักทายเข้ามานี่ครับธรรมชาติครับ อย่างที่บอกเลยผมดูธรรมชาติอย่างเดียวเลยเรื่องศิลป์เรื่องอะไรเนี่ย ผมจะอ่านเอาเอง ทอทงไม่หันรอหันมอม้าทำชออาต่อต่อสระอิชาติธรรมชาติผมอ่านตลอดเลยธรรมชาติธรรมชาตินะ สำหรับพี่ๆที่ดูศิลป์ดูอะไรเป็นก็ดูแล้วกันนะครับนี่ นี่ครับ เปิดนำมาในราคาแบ่งปันนะพี่นะอ่ะ กลาละหูแกะ องค์ต่อไปครับเป็นชินราชอินโดจีน น่าจะเรียกชินราชอินโดจีนนะ เป็นหน้าเสาห้าหรือเปล่าผมจำไม่ได้ไม่ได้นะที่มีจุดๆตรงเนี้ย ไม่แน่ใจนะพี่นะ นี่ครับ ชินราชอินโดจีน ใต้ฐานต่อโค้ด นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโค้ดนะพี่นะ นี่ครับ นี่ นี่น่าจะ อะไรก็ชอบเลี่ยมกับเช้าหรือเปล่า เลี่ยมกับเช้า เลี่ยมกรอบยกซุ้มอะนะประมาณนั้นหรือเปล่านี่ครับ ชินราชครับ หลุนข้างครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ชินราช นี่ครับอ่า นี่ประมาณนี้นะพี่พี่นะอ่านี่ ชินราช รูปหล่อชินราชนะ ฐานต่อโค้ดนะ นี่ครับ โอเค ผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับ พิมพ์เขาเรียกว่าไงพิมพ์ฐานเหลี่ยมหรือเปล่าฐานเหลี่ยม มีหลายพิมพ์นะพี่นะนี่ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อทบ ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีศูนย์ห้านะ น่าจะเรียกว่าฐานเหลี่ยมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน นี่ครับ เพราะว่าตรงนี้มันเหลี่ยมน่าจะเรียกว่าฐานเหลี่ยมนะ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบ วัดชนแดน นี่ครับ ชอบใจองค์ไหนทักทาย add Line เข้ามาครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ Line เบอร์เดียวกัน ทักทายเข้ามาครับผม watraachsiih ยินดีรับใช้ทุกท่านครับนี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับ ก็พยายาม นำพระมาแบ่งปัน หลากหลายหน้าหลายหน้าหลายตาครับเอาเล่นตามสโลแกนผมเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์นะ ฝากติดตามด้วยกดแชร์ด้วยโอเคครับผ่านไปรูปหล่อมหาชนครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่ นี่ครับอันนี้เป็นธรรมดานะพี่วีนะช่วงช่องที่ว่าโลหะลอยเข้าไปอาจจะมีฟองอากาศขึ้นมาตรงนี้ก็จะบางทีก็อาจจะมีโลอย่างนี้เป็นธรรมดานะ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่ อ๋อผิวแบบ ดูดีๆก็เหมือนจะมีขี้เบ้าอยู่นะ นี่ครับดูดูครับ นี่ครับ เหมือนมี <coughs> ขออนุญาตขออภัยครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับโลหะ เนี่ยดูดูดีๆเหมือนจะมีขี้เบ้าเนาะพระเหมือนพระติดขี้เบ้าติดตะกันอะไรเดิมๆอยู่เลยเนี่ยมา เนี่ยสภาพเนี้ย เนี่ยเสียน นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ มีเนื้อหูดสอง หูดสองก้อนสองเม็ดไม่เยอะแยะ พอมีบ้างนี่ ก็มีตกแร่ตกทรงตกทรายอยู่ ธรรมชาติสวยงาม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ โอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นปิดตา ตอนแรกนึกว่าเป็นสามเกลอนะครับดูดีๆองค์นี้เป็นสี่เกลอครับนี่ ปิดตาเมฆพัด เหมือนวัดหนังนะครับ จะตีเป็นพ่อทาหรือวัดหนังดีอะไรเงี้ย เคยเห็นแต่ซิมสามเกลอนะองค์เนี้ยดูนะครับเนื้อหา เก่าจ้านจริงๆองค์เนี้ย นี่ครับดูครับเนื้อหาพระใช้มานะเนื้อจัดจ้านมากเลย นี่ครับ ดูครับ เนื้อเมฆพัดครับนี่ นี่ครับ รูปหล่อ พิมพ์สี่เกลอนะปิดตาเขาเรียกอะไรยันยุ่งหรือเปล่ายันหน้าหัวเข่าอะไรนี่แหละ ผู้เอี่ยมหนังหรือว่าพ่อทานี่แหละ ไม่รู้สายไหนนะแต่ว่าองค์เนี้ยโอ้โห สวยมากเลยดู อันนี้มีรอยสลักนะเวลาเทหล่อ เนื้อเกินแตกมา บล็อกอาจจะแตกอะไรมานะเทหล่อ นี่ครับจะช่ออยู่ตรงเนี้ยครับ ดูครับ พอทานี่รู้สึกจะเล่นหลักแสนหลักหมื่นนะหลักหมื่นหลักแสนแล้วนะ อูเดียมวัดหนังนี่มันต้องพูดถึงเลย ราคานี่มีแต่สูงๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ไม่รู้จะตีเข้าสำนักไหนดีแต่ว่ามันเรื่องว่ามันเนี่ยมันชัวร์พี่ นี่ครับ มันยิ่งขึ้นก็คือ ในราคาแบ่งปันนี่แหละพี่นี่ นะดูให้สะใจไปเลย ชอบใจแล้วค่อยทักทายถามไถ่ราคาเข้ามานะ ถ้าชอบแล้วก็ให้ไวนิดนึง พยายามดู ชอบองค์ไหนก็ฝากติดตามแล้วกัน เผื่อมีสายพี่ๆนะเพราะว่าผมก็หลากหลายเลย เล่นหน้าลายเลยตามสโลแกนของผมเล่นทุกสายขายทุกองค์ เนี่ยประมาณนี้ครับ ปิดตาสี่เกลอครับ ดูแล้วน่าจะหายากแน่แต่ว่าผมมีนะเออ นี่ครับ ของหลวงพ่ออะไรบางทีก็เห็นแค่สองเกลอสามเกลอนะ องค์เนี้ยสี่เกลอครับโอ้โห ยิ่งยากทวีคูณเข้าไปอีกแต่ว่า ถึงใครไม่มีแต่ผมมีนะนี่ โปรโมทตัวเองสักหน่อยนะ โถนี่ครับ ให้ด่วนเลยครับนี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน ทักมาครับ ปิดท้ายด้วย ปิดท้ายคลิปนี้ครับ อี พี นี้ด้วยจอบเล็กหลวงพ่อเงินครับนี่ บอกเลยองค์นี้เนื้อ ปึกปักนี่ดูเนื้อครับ ชอบเนื้อมากเลยเนี่ยเนื้อปึกปักเลย ดูครับ เนื้อเนี่ย เนื้อผิวเนี่ยโอ้โหพี่ ผมดูเนี่ยเป็นแข้งติดนะเนี่ย จอบเล็กหลวงพ่อเงิน แข้งติด เนี่ยมีเป็นพิมพ์แข้งติด นะ เนี่ย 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 เนี่ยหมูปิง เนี่ยหมูปิงนะ หมูปิง นี่ หล่อช่อ สบาย นี่ครับสำหรับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้ครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ และที่กดไลค์กดแชร์ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe หน่อยแล้วกันฝากนะครับ ชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์ add ไลน์เข้ามาหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปเลยกัน วันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้อง